สวัสดีเฮ้ยสวัสดีครับนี่ช่อง Sir.WORA เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม LOK กัน ก็ เราต้องมีแอปนี้ก่อนนะครับ แอป 4399 ซึ่ง มันต้องโหลดใน Google นะ เพราะสมัยผมโหลดเนี่ยมันไม่มีใน Play Store แล้วครับ ครับ เราก็จะมา เข้าที่ Google แล้วพิมพ์คำว่า 4399 โอเคครับ แล้วก็ไปเว็บของเขาเลยครับ 4399 ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ไปที่เบราว์เซอร์ครับ โอเค เพราะส่วนมากถ้า ไอของผมใช้ไม่ได้ผมก็จะไปที่เบราว์เซอร์แทนมันจะใช้ได้นะครับ 4399 โอเค ไป เข้าที่ 4399 เลยครับ โอเค เกมอื่นที่เป็น เสียตังค์นั้นนี้คือฟรีนะครับ กดที่ตรงตัวหนังสือสีแดงนะครับ นี่ครับ หนังสือสีแดงตรงที่มันเป็น กระพริบกระพริบกดเข้าไปครับ แล้วก็กดบันทึก โอเค เราจะเริ่มดาวน์โหลดครับ เกมนี้มีหลายเกมที่มันเสียตังค์แล้วปล่อยเป็นฟรีนะครับ นี่อันนี้เอาโอเค เราสามารถโหลดหน้าเว็บเลยก็ได้นะครับ แต่ผมชอบโหลดตัวแอปมาก่อน พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ไปที่กดคลิกเข้าไปแล้วติดตั้งได้เลยครับ โอเค กำลังติดตั้งครับ ผมตัดช่วงนี้ไว้ให้ โอเค เปิดเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นหรือเปิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ กดสีเขียวนี้ไป ของผมต้องอนุญาต โอเค เสร็จแล้ว ไปที่หน้า 4399 ครับ โอเค โอเคครับ เครื่องผมต้องไปอนุญาตที่ตัวตั้งค่า ก็เลย เรากดที่ตัวหัวมุมครับ หัวมุมขวา เพื่อจะข้าม อันนี้คือจุดที่เราโหลดนะครับ เรา search ตรงนี้ได้เลย เกมนี้อย่าง Goat Simulator ก็มีนะครับ ก็เขาก็ปล่อยฟรีกันเลยนะ เรามา LOK กัน เราก็เลื่อน ไปครับ มาที่คน search นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า LOK ความจริงหน้านี้ก็มีแล้วแหละครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด ของผมเนี่ยจะเป็นสีเหลืองตรงนี้ เดี๋ยว กดตรงสี ของผมเนี่ย คือทุกทีตรงเนี้ยไอ้ตรงสีเหลืองของที่ของผมเป็นจะเป็นสีเขียวนะครับ สีเหลืองนี่ก็คือเปิดแอปครับ เพราะว่าผมโหลดมาเสร็จแล้ว พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นที่หน้านี้ครับ หน้าตรงดาวน์โหลด แล้วเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ มันจะให้เราขึ้นมาติดตั้งเวลาเราอัปเดตแล้วก็ติดตั้งใหม่นะครับ เหมือนเวลาอัปเดตแอป Garena ในโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เราก็จะได้เกม LOK มาเล่นกันแล้ว โอเค ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย